อย นะคะ ไม่เหมือนของคนไทยค่ะ ที่ยืนก็จะไม่มี เอาลบ action หน่อยโอเคนี่มันห่างจังวะ
นี่วิดีโอนะ ฝนตกแล้วเดี๋ยว2 ทุ่มกลับมานะครับ
ถึงกรุงเทพประมาณ5 ทุ่มนะคะ
จริงเหรอคะ
ที่นั่ง ก้มหน้าไม่ใช่ว่า
นี่ถ้าเราซื้อเอง
เล่นโทรศัพท์นะคะ นั่นคือนั่งหลับค่ะแถวบ้านเราเรียกหลับนก
พี่นกอัดวิดีโอ
โอเคค่ะ
ซื้อเองได้
โอเคนะคะหนิงที่ประเทศไทยไม่มีมาม่ากินใช่ไหมคะน้องนิดมาม่าไม่มีกินใช่ไหมคะ
ได้เติม
โอเคนะคะ นี่คือ family ของไต้หวันนะคะ มีเก้าอี้นั่งเรียบร้อย นะคะ ไม่เหมือนของคนไทยค่ะ ที่ยืนก็จะไม่มี เอาลบ action หน่อยโอเคนี่มันห่างจังวะเอ็มร้อยกระทิงแดงลิโพ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ family ค่ะ วันนี้มีผู้ชายมานั่งรอนะคะ เห็นกล้องแอบหลบ
ขอบคุณ NK Town ครับ
โอเคค่ะ ที่ทำให้เราได้มีวันนี้ มากินอะไรก็ไม่รู้
นิดนิดนิดกันหนิง
โอเคนี่คือสมาคมก้มหน้าตัวจริงนะคะก้มหน้าตัวจริงค่ะ แต่นู่นค่ะนู่นคือหลับนกค่ะ ขอบคุณสำหรับโค้กนะคะเฮีย
เม
ของฟรีที่มานั่งรอ
แบรนด์เนมแบรนด์เนมก็คือเป็นว่ามา
อันนี้คือแบรนด์เนมไต้หวันนะคะ
มาไต้หวันนะซื้อมาถ้าอยากให้รู้ว่าอร่อยต้องดู
อันนี้ประเทศไทยไม่มีนะคะประเทศไทยไม่มีค่ะ 65 บาท
อ๋ออันนี้วิดีโออยากให้พูดอะไรสักหน่อยครับ
อันนี้คือไม่มีมาม่าไต้หวันแต่เป็นสับปะรดนะคะสับปะรดที่บ้านคือเยอะมาก แต่ก็ต้องซื้อเพราะมาถึงนี่นะคะ
ที่บ้านเรียกอะไร หมดนะ
หมักนัดนะคะที่บ้านหมักนัดนะคะ
มาที่นะคะสิวขึ้นเต็มเลยค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
อุกกาบาต
ไม่แน่ใจว่าอาจจะอยากกินผู้ชายไต้หวันแต่ยังไม่ได้กินสิวก็เลยผุดนะคะ ตอนนี้สิวก็เลยผุด
เจอแล้วเลยมาได้ของ เจอของดี
มีความสุขค่ะมีความ
เล่นโทรศัพท์นะคะ นั่นคือนั่งหลับค่ะแถวบ้านเราเรียกหลับนก
พี่นกอัดวิดีโอ
โอเคค่ะ
ซื้อเองได้
โอเคนะคะหนิงที่ประเทศไทยไม่มีมาม่ากินใช่ไหมคะน้องนิดมาม่าไม่มีกินใช่ไหมคะ
ได้เติม
โอเคนะคะ นี่คือ family ของไต้หวันนะคะ มีเก้าอี้นั่งเรียบร้อย นะคะ ไม่เหมือนของคนไทยค่ะ ที่ยืนก็จะไม่มี เอาลบ action หน่อยโอเคนี่มันห่างจังวะ ขอบคุณสำหรับโค้กนะคะเฮีย
เม
ของฟรีที่มันอร่อยมาก
ก็ได้ ก็ได้พวกแบรนด์เนมแบรนด์เนมก็คือเป็นพวก
อันนี้คือแบรนด์เนมไต้หวันนะคะ
มาไต้หวันนะซื้อมา ถ้าอยากให้รู้ว่าอร่อยต้องดู
อันนี้ประเทศไทยไม่มีนะคะประเทศไทยไม่มีค่ะ 65 บาทนะคะ